ค่ะ สวัสดีค่ะ เราอยู่กับช่องพังคำแพงชาแนลนะคะ คำแพงมาแล้วค่ะ เบิ้ง เบิ้งนั่งสิไปใส่นั่งม้วนมิงคิงมิงคิงไปเลยจ้ะยามมื้อแลงเว้ยย่านเด้ตูดผู้ใดเนาะ ตูดไผเนาะนั่นเนาะไปแบบฝ้าวเลยจ้ะ เว้ยบ่ไปน้ำเด้อ มื้อนี้นั่งเกเรค่ะหมู่บ้านนั่งรีบเข่ารักนั่งเลย มื้อนี้นั่งเกเร
น้อย
แต่ว่า บ่มีไผตามเบิ่งนั่งสิเฮ็ดจังใดบ่มีคนตามจ้ะตาก็บ่ตาม นั่งเป็นสร้างที่ย่านค่ะ นั่งเป็น ขี้ย่าน นั่งสิไปใส่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ บ่ตามเขาจ้ะ บ่ตามเขาเขาก็สิเป็นลักษณะนี้กากากลัว เอ้ยบ่ไปน้ำเด้อ บ่ไปน้ำเด้อ <laughs> หัวเขาแล้วก็กสิเครียดเข้าไปเขานึกว่าเป็นตา กับแม่ควานสิย่างตามตูดเข้าไปค่ะบ่มีไผย่างตามตูดเข้าไปเขาก็สิเป็นลักษณะนี้ค่ะจ้ะ คำแพงสิเป็นจังซี่จ้ะนั่งนั่งเป็นสร้างที่บ่ค่อยสิดื้อแห้งปานใดจ้ะ นั่งสิทำทาซื่อๆยั่วให้มีอารมณ์ บ่มีไผตามบ่มีไผกับไปไกลเขาเขาก็สิย้านจ้ะ แล้วเขาก็สิงอน บ่ไปค่ะบ่ไปยังอยู่หม้องเก่า บ่ไปน้ำเด้อ นี่แหมอย่ายุพี่แหมเว้ยย่านเด้ เนี่ยจ้ะ ลักษณะเขา แกงคำแพงมันนี่แกงคำแพง เห็นเขาย่างมากเขาก็ย่างตอดไป นี่จ้ะ อ่า ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้คำแพงหน่อยด้วยจ้า อ่าคำแพงเปิดอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าคำแพงเปิดจองผลไม้ออนไลน์ด้วยจ้าตะกร้าละห้าสิบคะแนน อ่าคำแพงเปิดจองอยู่ใน อยู่ในเพจ พังคำแพงจ้าฝากพ่อแม่ เอฟ ซี ติดตาม เป็นกำลังใจ อ่า พ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านที่ใจบุญซอยเมตตา ช่วย อ่า อาหารคำแพงนะเด้อจ้า เป็น ทุน ซื้อบักนัดให้จ้า บักนัดคำแพงก็หมดแล้วจ้าต้นสับปะรดก็หมดแล้ว ก็เลยสิขายออนไลน์ อ่า ผลไม้จองผลไม้ออนไลน์ค่ะ ตะกร้าละห้าสิบคะแนนผ่านทาง เพจคำแพง ฝากติดตามเพจคำแพงด้วยนะคะ พูนคุณตาไปลัดเพิ่นทั้งหนาค่ะ คุณตาเสียง ตาเสียงเพิ่น ไปลัดทั้งหนาไปอ่อยเอามา <laughs> นางคำแพง ลีลามื้อนี้เพิ่นถืกลม หมู่บ้านเพิ่นเป็นผู้ฮู้ เพิ่นย่างเข้าหลักเลยมื้อนี้ให้ ให้ย่างสบายสบาย เพิ่นสิล่อให้คน ไปนำเพิ่นไกลๆ จ้ะ ค่ะ กะ บ่เคยเปิดค่ะขายจ้ะ ออนไลน์ก็สิลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะ อ่านำนำ YouTube ก็ คนติดตามก็บ่ทันได้หลายค่ะ ช่องนี้ จ้ะ ก็เลยสิเฮ็ดนำ อ่าเพจ พังคำแพงจ้ะ เดี๋ยวสิแปะไว้ พ่อพ่อแม่แม่ซอย อุดหนุนแหน่เด้อจ้า เพื่อคำแพง เป็นทุน สั่งสับปะรดจ้า สับปะรดคำแพงหมดแล้ว พุ่น องครักษ์ องครักษ์คำแพงจ้า หวงคุณตา ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งขาหลังคำแพงเด้อบาดนี่ สิไปใส่เขาขัดค่ะ เขาขัด พุ่น ฉี่ราดแล้วค่ะ เอาสิไปใส่บาดนี่ กินหญ้าวะคือบ่กินหญ้า คุณนางขาเหียน แม่ เอฟ ซี ว่ะ ยันเฮาเว้าพื้น ยันแม่ควานเว้าพื้นจ้ะ ขาเหียนเหียน แม่ เอฟ ซี ว่า คุณนางคำแพงขาเหียนว่าซั่น ตูดบานบานขาเหียนเหียนเฮ็ดตะเปาะ ตุมุติมิ นี่แหละจ้ะ พ่อแม่ เอฟ ซี ท่านใด ผู้ใจบุญท่านใดที่ผ่านมาทางนี้เด้อจ้า เลเจนด์สยาม มาสัตหีบกะแวะมาหาคำแพงได้เด้อจ้าอยู่เลเจนด์สยามค่ะเดอะเลเจนด์สยามโอ้ยเพิ่นย่างเข้าลักเพิ่นเลยจ้า ย่างเข้าลักเลยบ่ไปกินหญ้า เพิ่นไปลักหญ้าไปลักหญ้า หึนั่งไปลักหญ้าจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นแต่ตูด ตูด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 ใครเอ่ย ตูดใครคะตูดใคร ตูดทำอะไรอยู่คะ ตูดใครเอ่ย คุณ นี่จ้า มีน้องมาหาจ้า เพิ่นมักมีคนหลาย คนเขาหาเพิ่นเพิ่นมักแฮง เขาบ่เฮ็ดใส่ เขาบ่ฮ้ายจ้ะบ่เฮ็ดใส่เขาเป็นช้างที่เชื่องมากบ่เฮ็ดคน แล้วก็กินเฉยๆกินช้าๆเวลาที่ป้อนของอะจ้ะ ผ่านมาได้นะคะ แวะมาหาคำแพงได้ค่ะ คลิปนี้
เอาใส่งวงก็ได้
ใส่ปากเลย
ใส่ใส่ปากก็ได้
จ้า น้องมาป้อนอาหาร ข้าวโพด เสียงนั่งอย่างอร่อยอร่อยมากจ้ะ อย่าลืมติดตามคำแพงด้วยจ้า ไปไสล่ะ สั่งจอง ผลไม้ได้ที่เพจพังคำแพงนะคะ ช่วยอุดหนุนคำแพงด้วยจ้า คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ